บริเวณด้านหน้าวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เริ่มมีประชาชนทยอยเดินทางมาจองพื้นที่สำหรับเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเลือกนั่งด้านหน้าฝั่งตรงข้ามประตูเสด็จและตามจุดมุมรั้ววังเพราะเป็นจุดที่มีโอกาสได้ชมพระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างใกล้ชิดโดยขบวนเสด็จจะใช้เวลาตั้งแต่เริ่มออกจากประตูเสด็จไปจนถึงศาลาราชประชาสมาคมประมาณ ยี่สิบ นาทีประชาชนต่างเฝ้ารอเวลาให้ถึงวันที่ ห้า ธันวาคม นายกรัฐมนตรีเรียกประชุมครม.เศรษฐกิจประเมินผลกระทบด้านเศรษฐกิจช่วงชุมนุมทางการเมืองขณะเจ้าหน้าที่เร่งทำความสะอาดเปิดการจราจรถนนรอบทำเนียบรัฐบาลยกเว้นเชิงสะพานมัฆวานแยกเทวกรรมถึงแยกสนามม้าขณะที่รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรเปิดงานวันดินโลกเดินหน้าขยายพื้นที่โซนนิ่งเกษตรทั่วประเทศมั่นใจความมั่นคงของรัฐบาลจะไม่ส่งผลกระทบต่อโครงการ กลุ่มผู้ชุมนุมกปปสและคปททยอยเดินทางมาถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วและรอแกนนำที่อยู่ระหว่างเดินทางมาโดยมีเจ้าหน้าที่วางกำลังดูแลความปลอดภัยหนาแน่นขณะที่ผู้บัญชาการทหารเรือเชื่อว่าปัญหาขัดแย้งทางการเมืองย่อมมีทางออกโดยทหารจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวหรือชี้นำย้ำไม่มีการปฏิวัติแน่นอนพร้อมแนะนำให้หันหน้าคุยกัน